คนทำงานผิดบ่อยๆทำยังไง ปล่อยปละละเลยไม่สนใจประมาทไม่ระวังนะใจลอยแล้วก็แต่เมื่อไรมีการทำงานผิดออกมา ต้องสามารถสอบกลับย้อนกลับให้ได้ ตกลงงานชิ้นนี้ที่ผิดใครเป็นคนทำทำผิดเมื่อไรกะไหนวันไหนเวลาไหนต้องชัดเจนนะเมื่อย้อนกลับไปได้ปั๊บเราจะเช็คได้เลยว่าซ้ำคนซ้ำเวลาซ้ำแผนกซ้ำกะนะฮะซ้ำจุดซ้ำปัญหาพอเจอเสร็จเราก็จะกลับมาแก้นะฮะส่วนใหญ่มีปัญหาคือคนเนี่ยเวลาทำงานเหนื่อยล้านะครับขาดความระมัดระวังก็ผิดพลาด มันต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือทางวิศวกรรมเข้ามา ตัวนี้เขาเรียกว่า fool proof นะฮะเช่นทำผิดปั๊บมีเสียงร้องเตือนทำผิดปั๊บมีการเช็คซ้ำมีการเข้ามาดูว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ระบบพวกนี้มันสามารถแก้ได้ ระบบพวกนี้เขาเรียกระบบ zero defect เช็คซ้ำแล้วซ้ำอีกโรงงานเดิมผมเนี่ยในตลอด 24 ชั่วโมง จะถูกเช็คทุกจุด 100% 21 ครั้ง หลังจากนั้นมาผมทำไปแล้วประมาณ 3-4 ปี หลังจากนั้นของเสียเป็นศูนย์เคลม complain เป็นศูนย์ติดต่อกันหลายปี เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้นะผมทำมาหลายโรงงานแล้วครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนี้ปรึกษาผมผมมีคำตอบทุกเรื่องครับ